สำหรับพิธีกรรมภายในงานนะครับ ท่านประธานสงฆ์ก็นำสาธุชนทุกท่าน สวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร สวดมนต์บทรัตนสูตรนะครับ และสวดสรรเสริญคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นก็เข้าสู่พิธีเปิดกรวยสักการะบูชาธรรมคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย ในวาระวันคล้ายวันเกิดครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี จากนั้นทุกท่านก็พร้อมใจกันนะครับ สวดสรรเสริญนะครับ คุณของคุณยายอาจารย์ เป็นทำนองสรพัญญะ และนำทุกท่านนะครับเข้าสู่พิธีทอดผ้าป่า พิธีถวายกองบุญปัญญาบารมี พิธีถวายสุขภิมาน พิธีถวายภัตตาหาร จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพก็ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์นะครับก็ได้ให้ข้อคิดในการสร้างบารมี พร้อมกับแจ้งข่าวสารงานบุญนะครับ ให้ทุกท่านได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญญกริยาณวัดพระธรรมกายดีซีสืบต่อไป เสร็จจากนั้นทุกท่านก็ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับแด่พระคุณเจ้าผู้เป็นทักขิไณยบุคคลอันประเสริฐ เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศด้วย ซึ่ง เอ็ม ดี ซี นะครับ หรือ Meditation Center of ดี ซี ก็มีการถ่ายทอดสดนะครับ กิจกรรมงานบุญต่างๆ แล้วก็อยากเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนะครับ ถ้ามีโอกาสก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมในโซเชียลมีเดียของทาง เอ็ม ดี ซี นั่นก็คือ Meditation Center of ดี ซี หรือวัดพระธรรมกาย ดี ซี นั่นเองครับ